Okay, go to this. Many people believe that คนมากมายเชื่อว่า believe that it is unlucky to walk under a ladder มันโชคร้ายมากที่จะเดินภายใต้อะไร ladder ladder นี่คือบันได บันไดมันจะมีสองอย่างมี stairs กับ ladder ถ้า stairs เนี่ยเป็นบันไดแบบไหน เป็นบันไดแบบ ในในบ้านที่มันมีชั้นขึ้นไป โอเคไหมแต่ว่าถ้าเป็น ladder เนี่ยมันคล้ายกับบันไดลิงเนาะบันไดลิงที่เอาไปพาดต้นไม้แล้วก็แขวนขึ้นไป โอเคไหม That's it. Many others คนอีกมากมาย เห็นไหมสังเกตไหมเราใช้คำว่า many people ไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็คนอื่นๆนะเราก็ใช้คำว่า others ที่เติม s แทนได้เลย เข้าใจยังเห็นเมื่อกี้ว่าจำได้ไหม
ครับ
โครงสร้างเวลาอ่าแล้วก็โครงสร้างมันก็เหมือนเดิม คนนี้เชื่อว่า แต่คนนี้คิดว่าเห็นไหม break the mirror break the mirror or opening อ่ะครูให้จำว่า comma but and then or หน้ายังไงหลังก็อย่างนั้น ซึ่งอันนี้ opening an umbrella indoors are signs of bad luck อืม opening คือการเปิดซึ่งตัวนี้มัน break มันเป็นอะไร เป็นกริยาไหมใช่ไหม
นะครับ
อ่าอันนี้ parallel แล้วนะ parallelism parallelism มันเป็นยังไงนะ parallelism ก็คือ comma but and then or นะยังไงหลังก็อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
parallelism คือพิมพ์อะไรผิด parallel parallelism โอเคตัว R ตัว L parallelism โอเค เป็น comma but and then or นะยังไงแบบนี้ซึ่งซึ่งข้างข้างหลังคำว่า or มันใช้อะไรเอ่ย
ใช้ opening ใช้ ing
อ่า ing ดังนั้นตรงนี้ต้องใช้อะไร
อ่า ing ครับ
ing แต่ดันมีสอง choice ก็คือ having broken กับ breaking อ่าซึ่งตัวนี้มันได้ใช้ having นะถ้า having ตามด้วย verb ช่องสามมันก็คือแบบได้ทำสิ่งนี้ไปแล้วโอเคซึ่งอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ได้เน้นขนาดนั้น
ไม่ได้
ไม่ได้เน้นเน้นเรื่องเขาเรียกว่า aspect เนาะเน้น tense เน้น aspect ขนาดนั้น อันนี้ตอบอะไรนี่เลยตอบ
ตอบข้อห้าครับ
yes ถูกไหม
ถูกครับ
Hey, congratulations โอ้แสดงว่าจำได้เรื่อง parallelism เอาจริงนะเคยมีคนมีเด็กที่เราสอน ซี ยู เท เสร็จแล้วก็แบบเนี่ย ท่องแค่นี้ปรากฏว่าสอบแล้วแบบคะแนนส่วน part error เนี่ยได้จนแบบยี่สิบคะแนนอ่ะ บอกว่าผมใช้แค่นี้เลยจริงๆ <laughs> ผมใช้หนึ่งก็คือ agreement tense voice choice of word กับสองคือใช้ comma อ่า but and then or นะยังไงเราก็อย่างนั้นผมก็ดูข้างหน้าเป็นนี้ อันนี้เป็นอย่างเงี้ยอ๋อผิดอย่างเงี้ยแค่นั้นเองอืมแล้วก็ประธานเป็นเอกพจน์กริยาตามมาต้องเป็น S เป็น E S อะไรอย่างเงี้ยอืมง่ายๆนะโอเค การกางร่มในอ่าในร่มกางร่มในร่มเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ดีเป็นเป็นโอเค การทำกระจกแตกหรือการการเป็นสัญญาณของความไม่ดีเนาะโอเค It's considered unlucky if the thirteenth day of the month falls on a Friday เนี่ย It consider มันพิจารณาเองได้ไหมมันต้องถูกพิจารณาถูกไหมดังนั้นเป็นอะไร
อืม
มันได้รับการพิจารณาว่า
ไม่โชคดี
โชคร้ายนะมันโชคร้ายโชคไม่ดีได้รับได้รับการพิจารณามันจะต้องเป็นอะไร
เป็น be บวก verb
ซึ่งก็คือ passive voice ถูกไหม agreement tense voice choice of word นี่เป็นเรื่องของ voice มันจะพิจารณาตัวเองไม่ได้มันต้องถูกพิจารณาซึ่ง verb to be ที่ใช้กับ it คือ
Is be เหรอ is to
yes อ่ะ is เฉยๆเลย is แล้ว consider ถูกไหมถูกไหม is consider อ่าถูกพิจารณาเพราะอะไรทำไมต้องใช้เป็น
ครับ
present เพราะตรงนี้มันเป็นแค่ false ซึ่งมันเป็น singular เป็นเป็น present ถูกไหมถูกไหมซึ่งอันนี้ก็เลยต้องเป็น it is considered มีไหมตอบ
ตอบข้อสี่
yes ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
โอเคตอบอะไรอ่ะ
ตอบข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งเออมันมันไม่ต้องซ้ำซ้อนขนาดนั้นว่ามันกำลังจะถูกพิจารณาว่าซึ่งมันเคยมันเป็นเหตุการณ์ในอดีตเวลาใช้แบบนี้นะมันคือเหตุการณ์ที่เป็นอดีตแล้วมันก็กำลังถูกพิจารณาณตอนนั้นเท่านั้นณตอนนั้นเท่านั้นเพราะมันใช้อะไรเวลาเราบอก while หรือ as อย่างเงี้ยมันคือณขณะนั้นในอดีตโอเคไหมนี่อันนี้ณขณะนั้นในอดีตซึ่งมันไม่ได้เน้นเวลาขนาดนั้นโอเคต่อไปอ่าข้อสามสาม in addition นอกไปจากนี้หรือยิ่งกว่านั้นในส่วน finding the four leaf clover นะ เอ่อ clover มันเป็นตัวอะไรวะ อ่า four leaf ใบที่แบบมีสี่ใบ อืม สี่ใบ clover มันคืออะไรเอ่ย อ่าเป็น ใบต้นไม้แบบ ต้นไม้ตระกูลถั่วที่ ที่วัวควายกินแล้วมันเจอ สี่ใบ นะ มันมีสี่ใบปกติมันจะมีแค่ใบสามใบนะแล้วพอเจอสี่ใบปั๊บเป็นไง owning a rabbit's foot แล้วก็เป็น เจ้าของของอ่า มี รอยกระต่ายรอยเท้ากระต่ายหรือ a seventh child of เด็กลูก ลูกคนที่เจ็ด of a family a sign of good luck อ่าอันนี้เป็นอยู่ดีๆก็จะเจอ ใบที่สี่ของต้นใบที่หูวัวควายกินนะหรือว่ามีรอยเท้ากระต่าย นะไม่ใช่รอยเท้าสิมันเป็นตัวได้เท้ากระต่ายมาเป็นเจ้าของเนี่ยหรือเป็นลูกคนที่เจ็ด อืม อ่ะ อันนี้ สังเกตไหมมันใช้อะไรอ่ะ in addition มันเป็นโชคดี ซึ่งข้างหน้ามันเป็นอะไร unlucky ใช่ไหม ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วตรงนี้มันไงอ่าความหมายมันเป็นยังไงกัน อันนี้มันโชคดีอ่ะ
ต่างกันเหรอครับ
อ่าขัดแย้งกันใช่ไหม ขัดแย้งกัน โดยคำความหมายที่แสดงความขัดแย้งก็จะได้แก่ อะไร มันจะได้แก่ อ่า but nevertheless ก็ได้ nevertheless แต่ในในกรณีนี้มัน มันไม่ใช่แบบนั้นมันคือแบบมีมือหนึ่งอยู่ในมือหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งในอีกในหนึ่งหรืออีกแบบหนึ่งโอเค ให้คำว่า in other words เนี่ยคืออีกในหนึ่งในกรณีที่แปลว่าหรือโอเคไหมแต่ on the other hand อีกอีกกรณีหนึ่งแบบ แบบที่ขัดแย้งโอเคไหม ขัดแย้ง nevertheless ก็ขัดแย้งแต่อันนั้นขัดแย้งกันแบบ ไม่ใช่ แบบนึงเป็นแบบนี้แบบนึงเป็นแบบนี้แทนที่เขาจะ มันคือแม้กระนั้นเขาก็ยังทำใช่ไหมมันขัดแย้งแบบขัดแย้งในตัวเองของมัน หรือ even so กระนั้นอะไรเงี้ย therefore อ่าแปลว่าดังนั้น ตัวนี้คือแสดงผลใช่ไหมคำนี้เชื่อมแสดงผล จากกรณีนี้น่าจะใช้อะไร
อืม ใช้ข้อสอง
ใช้ข้อหนึ่ง on the other hand นะ
อ๋อ ครับ
อืมเพราะว่าอันหนึ่งจริงๆมันขัดแย้งได้ทั้งคู่อะแต่ความแตกต่างก็คือ เวลาที่มันขัดแย้งเนี่ย มันจะอ่า nevertheless เนี่ย มันจะมีความหมายว่าแม้กระนั้น เช่นแบบอะไรอ่ะอย่างวันนี้รอบกายคุณนี่จำเป็นคนเยอะมาก แต่คุณก็ยังนั่งสอนอยู่อย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกแบบอืม แต่กระนั้นน่ะฉันก็ยังสอนประมาณเนี้ยมันขัดแย้งแบบนี้โอเคไหมคือจริงๆคืออยากออกไปลันลา แต่จะสอนอยู่ โอเค anyway มาดู อันนี้จึงใช้ on the other hand หรืออีกนัยหนึ่งซึ่ง in other words เนี่ยมันเป็นหรืออีกนัยหนึ่งเหมือนกัน มันแปลว่าในขณะที่แล้วกันเนาะอันนี้คือในขณะที่นี่ขัดแย้งโอเค เวลาเขียนเนี่ยเขาจะใช้บางทีบางคนละเอียดมากเขาจะดูเรื่องแบบ on the one hand ในมือหนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ on the other hand เป็นอย่างนี้โอเคไหมเขาจะใช้แบบนี้ด้วย on เขาจะเริ่มต้นด้วยถ้าไม่มี on the one hand เขาจะไม่ใช้ on ไม่ใช้ on the other hand เนี่ยมีคนละเอียดเบอร์นั้นนะโอเค ต่อไปสามสิบสี่สามสิบสี่ seven child of family of sign ตัวนี้ comma but and then or นะยังไงหลังก็อย่างนั้น ข้างหน้ามันเป็นอะไร ข้างหน้าเป็นอะไรเนี่ย
ข้างหน้าเป็น ไอ เอ็น จี ครับ
ing อันนี้อยู่ดีๆโผล่มาเป็น verb เป็น noun เลยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่าแล้วดังนั้น verb ตรงนี้ต้องเป็นอะไร
ข้อสองครับ
ข้อสองตอบถูกไหมข้อนี้
ครับ
เย่ถูกแล้วถูกแน่ได้สองข้อเลย comma but and then or นะยังไงล่ะก็อย่างนั้นได้สองข้อละโอเค สุดท้ายเย่อ่าเนี่ยถ้าเป็นลูกคนที่เจ็ดนี่คือโชคดีนะแล้วก็ people who believe in things คนที่เชื่อในสิ่งต่างๆ are said to be superstitious superstitious ก็คือเป็นคนที่อะไรอ่ะเชื่อในโชคลางเนาะ superstitious นะ in ในสิ่งต่างๆมันเป็นอะไร in all the things ในทุกอย่าง in such a thing such a thing หรือ such things ในสิ่งเหล่านั้น หรือ all things ทุกสิ่งทุกอย่าง the thing ในสิ่งสิ่งหนึ่งนั้นมันเฉพาะเจาะจง the เท่านั้นตอบอะไร
ตอบ ออล ธิง
No มันไม่ใช่ทุกอย่างนะ มันไม่ใช่ทุกอย่างนะ มันคือบางคนก็เชื่ออันนี้ บางคนไม่เชื่ออันนี้ มันเป็นเรื่องสายมูอ่ะ
The thing ครับ
The thing มันแค่สิ่งเดียว สิ่งเดียวเท่านั้น มันจะใช้คำว่า such things เนี่ย such things เนี่ยมันคือสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้น โอเคไหมตอบข้อสามโอเค อันนี้อาจจะต้องใช้ sense ของ native นิดนึงนะถึงจะตอบได้ โอเค How was it today เป็นไงบ้าง
ครับ
อ่าโอเค น่าจะได้